ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นการติดตั้งโซตัวใหม่ของทางร้านค่ะ มีชื่อรุ่นว่า SOLESO Pro ใครที่มีข้อสงสัยนะคะว่าโซโปรตัวนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไร อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปไหนดูให้จบคลิปนะคะ ซึ่งเหมาะกับการติดรองเท้าพื้นเรียบ เช่นรองเท้าแตะแบรนด์เนม รองเท้าคัชชู และรองเท้าหนังค่ะ ซึ่งข้อดีของโซตัวนี้คือติดแล้วไม่ลื่น แม้จะเดินบนพื้นเปียกก็ไม่ลื่นค่ะ 2 เลยคือมีประสิทธิภาพในการทนแรงเสียดทานได้สูงขึ้นค่ะ สุดท้ายเลยคือติดแน่นทนนานแต่ไม่ทิ้งคราบกาวค่ะ แต่ข้อเสียของ SOLESO Pro นี้จะเป็นโซที่เห็นได้ชัดกว่า เนื่องจากโซมีความขุ่นกว่า และหนากว่าโซธรรมดาค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดตั้งโซ สามารถค้นหา SOLESO ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แอบบอกนิดนึงนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดรุ่นโปรต้อง request กับทางช่างเท่านั้นนะคะ